ดีค่ะนะคะตอนนี้อยู่กับน้องเอิญโตออโต้คาร์ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะน้องเอิญจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งเรามารู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนุกเกอร์กฤษกรครับผม
โอ้โห ชื่อก็เท่มาก ชื่อสนุกเกอร์นะคะ
ใช่ครับผม
น้องสนุกเกอร์นี่มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากขอนแก่นครับเป็นคนอีสานครับผม
อ๋อ
แมนครับ
แล้วก็มาที่โตออโต้คาร์เนี่ยมากี่ครั้งแล้วคะ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มา
แล้วรู้จักโตออโต้คาร์จากสื่อไหนคะ
อันนี้คือติดตามทางเพจอยู่แล้วครับผมใช่ครับ
อ๋อ ดูเพจมาแล้วทักมาแล้วก็มุ่งตรงมาเลยจากขอนแก่นนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วมาครั้งแรกเนี่ย เห็นบรรยากาศแล้วก็ทีมงานของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะมีอะไรให้เราปรับปรุง
อันนี้ อันนี้คือสิ่งแรกที่ประทับใจคืออ่าการต้อนรับพี่เขาต้อนรับดีมากครับพาไปห้องน้ำพาเข้าไปดูอะไรต่างๆครับรอบๆบริเวณอย่างเงี้ยคือผมประทับใจในส่วนนี้ครับผมใช่
บ้างคะ ค่ะ อ๋อ ค่ะขอบคุณมากค่ะ แล้ววันนี้มาดูรถอะไรคะ
วันนี้ว่าจะมาดูรถเป็นรถตู้รถแวนครับเพราะว่าเราใช้ออกงานทำงานด้วยประจำอย่างเงี้ย
แล้วตัดสินใจที่ดูเนี่ยเป็นรุ่นไหนคะ
เป็นของโตโยต้าครับผมครับ
Toyota Ventury นั่นเองนะคะแล้วก็ดูแล้วมาครั้งแรก
ใช่ครับใช่แล้วครับ
แล้วก็เป็นชอบแล้ว
ชอบ คือเราดูมาจากเพจมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่
อ๋อพอมาเห็นรถจริงแล้วเป็นไงบ้างคะ
แต่มาเห็นตัวตัวจริงก็คือผมชอบชอบครับ
ตรงปกไหมคะ
ตรงปกครับชอบชอบทุกอย่างเลยฮะ
<laughs> โอเคค่ะแล้วก็วันนี้ก็ลูกค้าได้จองกันเรียบที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะ ครับผมใช่แล้วครับจองเรียบร้อยแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยคำถามสุดท้ายนะคะเอิญอยากให้น้องสนุกเกอร์เนี่ยประเมินเซลล์เอิญแล้วก็ทีมงานทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
ว่าพวกเราเนี่ยเป็นมาตรฐานที่สนุกเกอร์วางใจหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวยังไม่ต้องตอบนะคะ
ครับโอเค
เดี๋ยวเราให้ยกนิ้วนิ้วโป้งนะ
ได้
<laughs> หมายถึงว่าถ้าเราเป็นมาตรฐานที่น้องสนุกเกอร์วางใจเนี่ยยกนิ้วให้หน่อย
ได้ฮะ
แต่ถ้าไม่ก็คือนั่งเท่ๆไปเลยนะคะเดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามนะคะ
ได้ โอเคครับ
โอเคค่ะ
ได
นับห้นึ่งค่ะ นับสองนับสามค่ะ โอ้โห
เนี่ยครับมาก
ลุ้นมาก ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามีให้จับลุ้น
ครับผม